สวัสดีครับผมอ๊อฟจากเรื่องเล่า คนเสียพนันนะครับ วันนี้เรามาเจอกันในคลิป อี พี ที่สามนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวของน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับซึ่งหมด สดสดร้อนๆเลยนะครับ ได้ ไลน์มาหาผม แล้วก็ คุยกับผมนะครับ เสียใจ ไม่น่าไปเล่นเลยมีเงินในบัญชีตั้ง สองหมื่นห้าพัน เพราะความอยากได้เพราะความโลภ หวังเพียงเงินแค่ สองร้อย สามร้อย บาทนะครับ แต่มันก็ลามไปจนหมดบัญชีนะครับ หลังจากเลิกพนันได้แล้วสองเดือน สองเดือนก็คือหกสิบวันนะครับโดยพนันที่น้องเล่นก็คือสล็อตนี่แหละ อุตส่าห์ข่มใจตัวเองมาตั้ง สองเดือน แล้วก็มาพลาดวันนี้จนได้ โดยเห็นเพื่อนเล่นนะครับ อยากได้นิดอยากได้หน่อยก็เป็นอย่างนี้แหละผมเองก็ให้กำลังใจบอกว่าไม่ต้องคิดมาก แล้วผมก็ถามว่า ได้ดูคลิปของพี่ทุกคลิปไหม น้องก็บอกว่าได้ดู อ้าวแล้วทำไมเราถึงไม่ทำตามครับ น้องบอกว่าหนูพยายามแล้วพี่ แต่สุดท้ายมันก็ห้ามใจไม่ได้ แล้วพี่เคยบอกแล้วไง ว่าให้เราคุมประพฤติชั่วโมงเป็นชั่วโมงเลย หนึ่งชั่วโมง ดูครับหนึ่งชั่วโมงมีหกสิบนาที เราต้องทำให้ได้ แต่น้องบอกว่าน้องจะเล่นตอนประมาณบ่ายสี่โมงนะครับเพราะช่วงนั้นงานเริ่มน้อยแล้ว เกือบจะดีอยู่แล้ว ตอนเย็นน้องไม่เล่นนะครับเพราะว่ากลับไปเจอแฟน นั่นเห็นไหมครับคนเล่นพนันทุกคนจะหาเวลา จะหาตำแหน่งได้ เหมาะสมมากเหมาะเจาะมากนะครับ ขนาดสี่โมงเป็นเวลางานอยู่นะครับเนี่ย น้องยังหาโอกาส หาเวลาได้เลย ใครที่ทำให้เวลาเสียในเวลางานนี่ ค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรนะครับเพราะเราไม่รู้เวลาของตัวเองจริงๆแล้วผมก็ถามว่าณตอนนี้เรามีเงินกินข้าวไหม น้องบอกว่าไม่มีค่ะพี่เหลืออยู่สี่ร้อยบาทสุดท้าย ก็ผมย้ำเตือนในคลิปเสมอว่า ถึงคุณจะมีเงินใน user พนันเป็นล้าน กับคุณมีเงินอยู่ในแอปเซเว่นเพียงห้าร้อยเงินห้าร้อยเนี่ยจะมีค่ามากกว่าเงินล้านใน user พนันอีก ผมก็ถามว่าแล้วเราได้ดูคลิปล่าสุดของพี่ไหมที่ให้เอาเงินไว้ในแอปเซเว่นหรือ True Money Wallet น้องบอกว่าได้ดูกับพี่ทำไมเราถึงไม่ทำตามครับลองดูก็ยังดี น้องบอกว่ามันคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้งพี่ หนูคิดว่าหนูเลิกได้แล้ว คิดว่าเห็นไหมทุกคนพลาดจนได้ แล้วทีนี้จะกินอะไรอ่ะ แฟนไม่รู้ด้วย เงิน สองหมื่นห้าพัน เอาให้เว็บพนัน แต่ตัวเองมีกินแค่สี่ร้อยบาท เผลอๆเงินสี่ร้อยบาทนี่จะไม่เหลือด้วย ดีไม่ดีเล่นจนหมด บางคนก็แสดงความคิดเห็นมาในช่องของผู้พิชิตอุปสรรคนะครับ คืออีกช่องหนึ่งของผมนั่นแหละ บอกว่าหนูเปลี่ยนบัญชีใหม่ แต่ใช้เบอร์เก่า แค่นี้หนูก็ไม่เล่นพนันแล้ว อย่าชะล่าใจนะครับ เพราะว่าเพื่อนของเรามี user เว็บพนัน โอกาสที่มันจะชักชวนเราให้เล่นมีอย่างแน่นอน เราเอาตัวเองออกมาได้ไหม เราคิดว่าเราจัดการได้ไหม ถ้าเราจัดการได้ ผมไม่ว่า แต่ถ้าเราจัดการไม่ได้ โอกาสที่เราจะไปเล่น user ของเพื่อนแล้วเอาเงินสดของตัวเองให้มีอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อนี้ไอ้สุทินมันรู้ดี ลูกศิษย์ผมมันเป็นบ่อย เล่น user เว็บเพื่อนหมด สองแสน เอาเงินสดไปให้เขา แล้วตัวเองก็ไม่มีกิน คนเล่นพนันเชื่อผมเถอะ มันจะมีหัวที่หลักแหลมมากในการเล่น ถึงคุมประพฤติตัวเองยังไงก็แล้วแต่ จะต้องหาวิธีเล่นให้ได้ ดีไม่ดีก็ไปลงทุนกับเขา แต่โทรศัพท์ตัวเองไม่มีเว็บพนันนี่ ไม่มีช่องทางในการติดต่อพนันเลย คนที่บ้านเขาตรวจสอบยังไงก็ไม่รู้ แต่ที่ไหนได้ไปเล่นกับเพื่อนในโรงงาน แล้วก็เป็นหนี้เป็นสินเขา ผมก็เคยเจอมาแล้วนะครับ เอฟ ซี ของผมเนี่ยเคยมี มีมากกว่าสิบคน เพราะฉะนั้นแล้ว อย่าไว้วางใจอะไรง่ายๆ ทำตามที่ผมบอกดีที่สุด อย่างน้อยเรามีกินนะครับ เราไม่ต้องไปขอใคร แล้วในช่องใหญ่ ช่องของผู้พิชิตอุปสรรคผมก็พูดถึงเรื่องนี้แหละ แล้วมันก็มาเกิดเหตุการณ์ สดๆร้อนๆกับน้องผู้หญิงคนนี้จนได้ น้องคนนี้ดูไลฟ์สดของผมบ่อยมาก บอกว่าหนูเลิกได้แล้วต้องขอบคุณพี่อ๊อฟเป็นยังไงวันนี้หมด สองหมื่นห้าพัน ผมเนี่ย จุกพูดไม่ออกเลย โดยสามวันก่อนผมยังให้กำลังใจน้องอยู่เลย เป็นยังไงล่ะครับงานนี้เสียใจเลยดูเอาไว้นะครับทุกคน ถ้าใครเข้ามาดูอยู่ในช่อง ของอ๊อฟเรื่อง เล่าคนเสียพนันเนี่ย เห็นไหมครับถ้าคุณไม่ทำตามถ้าคุณ มั่นใจในตัวเองคุณก็จะพลาดแบบนี้แหละ ของในเซเว่นไม่อยากกินแต่อยากเอาเงินไปให้เว็บพนัน วิธีนี้มันเป็นวิธี เอาตัวรอด จากเงินที่มันอยู่ในบัญชีของเรานะครับ ไอ้เงินในบัญชีเราอย่าไปไว้ใจมันนะ โอกาสที่พร้อมจะโอนออกเนี่ยมีอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ขณะบางคนเลิกพนันวันต่อวัน ได้ประมาณห้าเดือนแล้วยังกลับไปใหม่เลยครับบางคนตั้งปีหนึ่งเห็นไหม เพราะอยากได้เงิน จำนวนน้อยๆสุดท้ายก็ต้องมาอดอดอยากอยากนะครับ ผมให้ทุกคนพยายามเต็มที่ ทำให้เต็มที่ก่อนถ้ามันไม่ได้ค่อยเอาวิธีนี้ไปใช้กับตัวเอง ผมมีลางสังหรณ์เนี่ย แม่นมากแล้วสุดท้ายมันก็เกิดจริงๆ คนเล่นพนันต้องจัดการด้วยการโอนเงินออกไม่ได้ ถึงกดมาเป็นเงินสดก็เอาไปเข้าตู้อย่างที่ผมบอก จะฝากแม่ไว้ เดี๋ยวก็หาเรื่องโกหก เพื่อไปเอาเงินจากแม่ ไปเติมเล่นพนัน มันมีทุกอย่างเลยแต่ถ้าเงินมันอยู่ในแอปเซเว่นหรือ True Money Wallet มันไม่สามารถถอนออกมาได้มันต้องกินของอย่างเดียว ให้มันกินไปเถอะให้มันอิ่มให้มันมีแรงมันจะได้มีกำลังใจสู้งานต่อไป ผมมีความเชื่ออย่างนี้จริงๆ โอ้โหผมเพิ่งพูด คลิปไปเมื่อเช้าเอง พอตอนบ่าย มี นางเอกของเรื่องโผล่ขึ้นมาทันทีเลย เห็นไหมครับ พวกคุณดูไว้นะครับผมขออนุญาต ไม่ขึ้นข้อความนะครับ โอ้โห น้องเขาไม่เคยพลาดไลฟ์สดของผมเลยนะครับ แล้วก็ไม่เคยพลาดคลิปของผมด้วยแต่ไปเล่นได้ไงก็ไม่รู้ น้องบอกว่าไปได้ยินเขาพูดว่าได้ได้บ่อยตัวเองก็เลยเข้าไปเล่น เห็นไหม ผมทำคลิปผมจะไม่พูดถึงเรื่องได้เลย ในช่วงหลังๆผมไม่พูดถึงเพราะมันเหมือนเป็นการชักนำนำพาให้พวกเราทุกคนไปเล่น ผมพูดไว้ชัดมากในช่องของผู้พิชิตอุปสรรค เรื่อง การฝากเงินในแอปเซเว่น แล้วก็เปรียบเทียบระหว่างแอปธนาคาร กับแอปเซเว่นว่าข้อดีข้อเสียมันเป็นอย่างไร พวกเราทุกคนก็ลองคิดดิเหลือกิน กับไม่เหลือเก็บ คุณจะเลือกเอาอะไร ผมไม่ได้ว่าถ้าคุณห้ามใจคุณไปเล่นพนันถ้าคุณมั่นใจในสูตรของคุณ คุณก็แบ่งเงินไปเห็นไหม ผมว่า เงินที่อยู่ในแอปอ่ะ มีประโยชน์มากกว่านะครับมีประโยชน์มากกว่าอยู่ในธนาคารอีก ในแอปธนาคารของเราอีก เราก็พร้อมจะหัวร้อนไปเล่นนะครับ ไอตอนที่เราหมดเนี่ยเรากินอะไรไม่ลงหรอกแต่ผ่านไป สามสี่ วันน่ะโอ้โห อย่างกับปอบเข้าเลยนะครับ หิว นั่นแหละครับมันจะเป็นอย่างนี้จริงๆ ผมก็เป็นกำลังใจให้กับน้องผู้หญิงคนนี้นะครับผมเสียใจนะ น้องไม่น่าเลยน้อง น่าจะไลน์มาหาพี่สักนิดไม่น่าเล่นเลย ซึ่งน้องก็หมดจริงครับส่งหลักฐานให้ผมดูแล้วโอนไปครั้งละ สองพัน สามพัน โดยบัญชีนี้ไม่ใช่บัญชีของน้องนะครับเป็นบัญชีของเพื่อน ส่งให้ผมดู โดยเพื่อนมันก็โอนให้ครั้งละ สองพัน สามพัน สี่พัน แล้วตัวเองก็ไปเอาเงินสด สองหมื่นห้าพัน มาจ่ายเพื่อนโอ้โห ตายแล้ว ผมก็ถามว่าเพื่อนตัวเองมีเงินเยอะขนาดนั้นเหรอ น้องบอกว่าเพื่อนเขาก็พอมีค่ะพี่อ๊อฟโอ้ตายหาแล้ว เพื่อนก็สนับสนุนอีกไอเราก็ตามน้ำมันจะเหลือหรอครับ เหลือเงินอยู่สี่ร้อยกว่าบาท พวกเราทุกคนก็ฟังดูนะครับ สองหมื่นห้าพัน กับสี่ร้อยมันต่างกันเยอะนะ ดีไม่ดีไม่เหลือด้วยแหละ ถ้าเองโหลดแอปมาเล่นใหม่ ก็เศร้าโศกเสียใจนั่นแหละครับที่คุยกับผมก็ยังว่าแหละ มันพลาดไปแล้ว มันผิดไปแล้วก็ต้องแก้ไขกันไปนะครับแล้วก็ต้องเริ่มต้นใหม่ นับหนึ่งใหม่นะครับ ฉันใดก็ฉันนั้น สุดท้ายนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดหรอกครับถ้าดูคลิปแล้วนำไปปฏิบัติตามมันต้องได้อะไร แต่ถ้าคุณดูคลิป สักว่า เข้าไปแค่ในรูหูแต่ไม่เข้าไปในสมองของเรา มันก็ไม่มีค่าอะไรนะครับไม่มีประโยชน์อะไร เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องได้อะไรนะครับ ฟังคลิปแล้วคิดตาม คิดถึง ผลดีผลเสีย คิดดูว่ามันเป็นจริงหรือเปล่ามันใช่หรือเปล่านะครับ ทำดู ปฏิบัติดูถ้ามันได้ผลก็ยึดหลักไปก่อน แล้วค่อยว่ากันทีหลัง มันไม่เสียหายนะครับเราไม่ต้องเสียเงินนี่ เราไม่ต้องเสียอะไรเลยเรามีแต่ได้กับได้นะครับ เออถ้ามันเสียหาย ว่าไปอย่างใช่ไหมแต่นี้มันดีสำหรับตัวเราเราก็เอาไว้ก่อนนะครับเพราะจิตใจของเรายังไม่นิ่ง วันใดวันหนึ่งถ้าเรานิ่งพอแล้ว เราก็จะรู้จักคุณค่าของเงินมากขึ้นนะครับแล้วไม่อยากเล่นพนันอีกเลยนะครับผม โอเคนั้นผมขอฝากทุกคนด้วยนะครับ อย่าเล่นพนันเลยนะครับการพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับไม่เคยทำให้ ชีวิตใครดีขึ้นมีแต่แย่ลงนะครับผม โอเคนั้นผมต้องขอจบคลิป อี พี ที่สามไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ หลังจากเราฟังเรื่องราวของคนที่หมดจากพนันไปแล้วช่วงท้ายคลิปเราก็มีเรื่องลี้ลับมาฝากกันนิดหน่อยนะครับ โดยเรื่องลี้ลับนี้เกิดขึ้นกับพี่หงนะครับ หนุ่มใหญ่คนหนึ่ง ที่อยู่ในหมู่บ้านผมนี่แหละ แกไปใส่เบ็ดนะครับ ที่ทุ่งนา ก็คือไกลพอสมควรนะครับ ไปเยื้องติดกับอีกหมู่บ้านหนึ่งเลย ตอนที่พี่หงไปเนี่ยหกโมงแล้วนะครับ แต่แก จับเขียดจับอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าไปใส่ ตอนประมาณบ่ายสองบ่ายสามนี่ อาจจะเจอพวก ปลาที่ไม่ต้องการนะครับมันกิน หรืองูอะไรประมาณนั้น ตามที่พี่หงเล่าให้ผมฟังนะครับจะไป เย็นหน่อย หวังปลาใหญ่เลยนะครับ แล้วพี่หงก็ ใส่เบ็ดจนเสร็จนะครับแล้วมานั่งอยู่ใต้ต้นไม้แห่งหนึ่ง แล้วในขณะนั้นเองพี่หงก็ได้กลิ่นเหม็นนะครับ เหม็นแรงมากแกก็เดินหานะครับแต่ไม่เจอกลิ่น แล้วในคืนนั้นพี่หงก็เดินดูเบ็ดเกือบทั้งคืนนะครับสับเปลี่ยนกับส่องไฟ ดูปลาว่ามันขึ้นมาไหม พอรุ่งเช้าพี่หงก็ทำการกู้เบ็ดปกตินะครับก็ได้ปลามาบางส่วน กลิ่นนั้นมันก็ยังไม่หายไปนะครับ พี่หงก็ จะเดินหา เพราะว่าเหม็นทั้งคืนเลยนะครับ ไม่รู้ว่ากลิ่นอะไรเหมือนกัน แกก็เดินหาอยู่พักใหญ่นะครับจนแก ท้อใจแล้วโอ้ไม่มีแล้วแหละ จังหวะนั้นแกเจอรองเท้าสกอร์นะครับ รองเท้าสกอร์สมัยนั้นถ้าใครมีนี่ถือว่า คุณภาพชีวิตดีมากมันแพงนะครับ ต้องคนมีกระตังเท่านั้นแหละซื้อใส่ บางทีมันอาจจะไม่เกี่ยวครับแต่ ผมเองในตอนนั้นน่ะยังไม่มีเงินซื้อใส่เลยนะครับ ถ้าไปเที่ยวงานบุญบ้านไหนแล้วแต่ถ้าเราไป ถอดทิ้งไว้นี่หายได้นะครับผม ในช่วงนั้นนี่ฮิตกันมากนั่นแหละพอพี่หงก็เจอรองเท้าสกอร์เนี่ย แล้วก็มองขึ้นไปบนต้นไม้เจอเลยครับผู้ชายผูกคอตาย นั่นก็ขึ้นอืดแล้วครับลิ้นก็ยาวลงมาเลย พี่หงก็ตกใจนะครับคิดว่าโอ้โห อยู่กับศพทั้งคืนเลยเรา อะไรประมาณนั้นแล้วแกก็ได้ทำการวิ่งไปบอกคนในหมู่บ้านนั้น แล้วคนในหมู่ด้านหมู่บ้านนั้นเขาก็บอกว่ามีผู้ชายหายไปพอดีนะครับ ชื่อนั้นชื่อนี้ สืบทราบมาว่าผู้ชายคนนี้อกหักจากผู้หญิงนะครับ ก็เลยได้มาผูกคอตายนะครับความรักไม่สมหวัง แล้วตัวเองก็มีอาการเครียดด้วยโอ้โหพี่หง ในตอนนั้นคิดว่าเราอยู่ใต้ต้นไม้นี้ทั้งคืน เรา ได้กลิ่นเหม็นแต่เราไม่เห็นว่ามีคนผูกคอตายอยู่ข้างบน นั่นแหละครับ พี่หงก็ได้นำเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าให้ผมฟังตอนนั้นผมก็ เรียนหนังสืออยู่นะครับ แกบอกว่าครั้งหนึ่งในชีวิต ที่เคยได้ไปสัมผัสนั่งอยู่กับผีนะครับ แล้วก็เป็นผีผูกคอตายด้วยค่อนข้างที่จะเฮี้ยนนะครับ หลังจากนั้นมาก็มีความเชื่อว่าหลายๆคนเห็นผู้ชายคนนั้นเดินวนเวียนอยู่แถวๆนั้นนะครับไม่ยอมไปผุดไปเกิด แล้วก็ได้มีการเอาพระไปสวด แล้ววิญญาณก็หายไปนะครับ เหลือไว้แต่เรื่องเล่าแล้วก็ ประสบการณ์ อันชวนน่าสยองขวัญนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ เรื่องราวลี้ลับของตำนานอีสานใต้ ที่ผมนำมาฝากกันถ้าใคร กลัว ก็นอนห่มผ้านะครับ ถ้าใคร ฟังแล้วรู้สึกผ่อนคลายก็ดีมากครับ มันก็ยังดีกว่า เราไปฟังรีวิว เขาเล่นพนันในเว็บนั่นแหละครับมันไม่ได้อะไรเลย แถมต้องเสียตังค์อีก ฟังเรื่องของผมเล่าดีกว่า นอกจากหายเครียดแล้ว เรายังมีสติ ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทอีกนะครับ ฝากทุกคนด้วยนะครับผมไม่ต้องเครียดนะครับ ใช้ชีวิตอยู่ให้มีความสุข เข้าใจวันต่อวันเข้าใจชั่วโมงต่อชั่วโมงดีที่สุดนะครับ ถ้าคุณผ่านมันไปได้คุณก็จะประสบความสำเร็จในทุกๆวันนะครับผม โอเคนะผมต้องจอผมต้องขอจบคลิปเรื่องเล่า ลี้ลับไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ